สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะมาค่ะเราต้องมาอัปเดตกันนะคะก็เป็นข่าวของวันนี้เลยวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะบนเว็บไซต์ sohu.com ค่ะ Forum Entertainment นะคะมีข่าวว่าหยางหยางของพวกเรานะคะจะร่วมมือกันกับเหรินเจียหลุนของพวกเราค่ะ <laughs> ทั้งสองท่านเป็นของพวกเรานะคะจะเป็นพระเอกนำนะคะซึ่งเรื่องนี้พระเอก2คนแล้วก็ไม่มีนางเอกนะเรื่องนี้แล้วก็เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะมันไม่ใช่แนวชายรักชายนะคะมันเป็นแนวชายชายที่ไม่มีพระเอกแต่ว่ามีบทนำนะคะเป็นพระเอก2คนเท่านั้นเองค่ะเรื่องนะคะชื่อสั้นๆคือ White Twilight Tears นะคะแต่อันนี้คือหวานบอกชื่อสั้นๆไปแต่ถ้าชื่อยาวๆมันก็คือเป็นเรื่องที่5นะคะของเรื่อง3ชาติ3ภพอะค่ะเพื่อนๆพวกเราได้ดูกันไปแล้วก็คือป่าท้อ10ลี้นะคะที่คุณหยางมี่แสดงนะคะกับคุณเจ้าโยถิงเนาะก็ดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะแล้วต่อมาเราก็ได้ดูสามชาติสามภพนะคะพิวโลบุ๊กแล้วก็เล่มที่3พวกเรายังไม่ได้ดูกันนะคะเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีการเริ่มถ่ายทำแต่ก็มีความเคลื่อนไหวของดารานามซึ่งก็ได้ยินมาว่านะคะพระเอกน่าจะเป็นคุณหลิวเฉียอี้ใน เรื่องของสามชาติสามภพนะคะก้าวย่างเกิดปทุมก่อเกิดปทุมนะคะแล้วก็มีเรื่องที่5แล้วเรื่องที่4คือเรื่องอะไรคะมีเพื่อนๆท่านใดรู้บ้างหวานก็ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนที่จะ <laughs> มาทำคลิปนี้นะคะเพราะว่าหวานก็เน้นไปที่เรื่องที่5เลยละกันก็เป็นสามชาติสามภพนะคะ White Twilight Tears นะคะเรื่องนี้โอ้โหพอได้เห็นชื่อนะคะของดาราแสดงนำที่มีการทางฝ่ายผลิตนะคะบอกว่าได้มีการแบบส่งบทละครไปให้2คนนี้อ่านนะคะแล้วก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงที่ดารายอดนิยมชายทั้งคู่ของยุค 90 นะคะคุณหยางหยางก็คุณเหรินเจียหลุนนั้นจะมาร่วมงานกันในเรื่องนี้ค่ะก็สำหรับนะคะเรื่องนี้นั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะเรื่องนี้ไม่เคยอ่านเหมือนกันเพิ่งไปอ่านไอ้บทโปรยนิยายมาเมื่อกี้นี้นะคะก็น่าสนใจดีแต่ฟังจากชื่อแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนค่ะมันแปลเป็นภาษาไทยถ้าเอาสวยๆหน่อยก็อาจจะเป็นอะไรดีอะน้ำตาแห่งสนธยาอะไรแบบนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะน้ำตาน้ำตาอาจจะแบบหยดน้ำตาแห่งสนธยาหรือว่าน้ำตาแห่งสนธยาอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็น่าจะมีเรื่องราวของการผ่านด่านเคราะห์นะคะแต่ว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถึงจุดนั้นกันนะคะเรามาพูดถึงคุณหยางหยางกันหน่อยดีกว่าค่ะโอ้โหช่วงนี้นะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเต็มหน้า feed เลยของเวยปอแล้วก็แพลตฟอร์มนะคะโซเชียลมีเดียของจีนแล้วก็บล็อกเกอร์ต่างๆต่างก็ประโคมเขียนเรื่องราวของคุณหยางหยางกับเหล่าบรรดาผู้หญิงนะคะเหมือนกับว่าจะมีข่าวลือว่าคุณหยางหยางนั้นจะเปิดตัวแฟนสาวอะไรประมาณนั้นแหละค่ะซึ่งจริงๆตอนนี้นะคะข่าวที่แบบ ค่อนข้างจะ เห็นผ่านตาอยู่เยอะแยะไปหมดนี้ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตก็จะเป็น ชื่อนะคะชื่อของผู้หญิง4ท่านนี้ก็พวกเราเห็นกันมาบ่อยๆแล้วล่ะค่ะที่เขาก็มีข่าวลือมากับคุณหยางหยางมาเรื่อยๆนะคะก็ขึ้นมา4ชื่อด้วยกันแต่ณจุดนี้พวกเราก็อย่าไปกังวลอะไรมากเลยค่ะอายุของคุณหยางหยางก็เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็รอละกันจริงๆแล้วต้องประกาศทำไมอ่ะก็ไม่เข้าใจนะคะคงไม่ได้ประกาศอะไรหรอกน่าจะเป็นข่าวที่ถูกเต้าขึ้นมาแบบว่าเขียนให้เหมือนกันยังไงดีให้มันยังคงเป็นกระแสอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมากกว่านะคะแต่เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่ามันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นมานะคะสำหรับคุณหยางหยางนั้นนะคะในปี 2550 เนี่ยก็ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นอยู่ก็ได้ เล่นนะคะแสดงในละครเรื่องหนึ่งก็คือบทเด่นเนาะเจียงเป่าวี่นะคะใน A Dream of Red Mansion นะคะก็เรื่องนั้นเป็นตำนานเลยเนาะใครเล่นก็มักจะได้รับการพูดถึงนะคะเพราะว่านิยายอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่เด็กจีนเขาต้องเรียนกันในโรงเรียนด้วยนะคะเป็นวรรณกรรมที่ได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับการสรรเสริญจากทางประเทศจีนค่ะว่ามีค่าแล้วก็ เก่าแก่คู่ควรแก่การเก็บรักษามากๆนะคะเรื่องนั้นแต่ว่าดูเราก็จะงงๆเนาะ <laughs> เอาละค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ผ่านเรื่องนี้มา A Dream of Red Mansions แล้วนะคะจากนั้นก็คือเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงอย่างเป็นทางการแล้วก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆนะคะจากนั้นค่ะหลังจากที่พัฒนามาเกือบ10ปีในที่สุดแล้วนะคะคุณหยางหยางก็มีชื่อเสียงมาอยู่ในแถวหน้าของวงการบันเทิงค่ะก็ประมาณในปี 2559 นะคะช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่คุณหยางหยางก็ขึ้นมาพีคแล้วก็ได้รับความนิยมแบบมีแฟนคลับหนาแน่นขึ้นมาตั้งแต่ปี 2559 แล้วล่ะค่ะจากนั้นนะคะระเบิดระเบ้ออะไรเรียกได้ว่าดังสุดๆเลยแล้วก็มีหลายๆเรื่องเลยนะคะละครของเขาเยอะแยะเต็มไปหมดที่พวกเราได้ดูนะคะก็มีทั้งจีนแบบปัจจุบันแล้วก็จีนแบบคอสตูมโบราณค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็คุณหยางหยางนี่ก็เป็นเหมือนกับว่านักแสดงที่ได้รับความสนใจจากผู้ลงทุนนะคะแล้วก็ ฝ่ายผลิตในหลายๆ production เนี่ยเขาก็อยากได้มาร่วมงานด้วยเพราะว่ามีแฟนคลับที่หนาแน่นแล้วก็มีคือเล่นเรื่องไหนนะคะก็สร้างผลกำไรแถมคือเวลาที่เล่นละครแล้วก็ต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะให้กับเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ที่มา ลงทุนในละครเรื่องนั้นๆด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าค่ะถ้าคุณหยางหยางแสดงในเรื่องนั้นๆนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะสำหรับไอ้สามชาติสามภพ White Twilight Tears เนี่ยมันเป็น นิยายดังอีกแล้วนะคะแล้วก็มีการนำไปสร้างอนิเมะด้วยค่ะถือได้ว่าเรื่องนี้ก็มีชื่อเสียงบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นที่ถูกกล่าวถึงเยอะนะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวจีน costume โบราณค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการแต่งตัวแบบ ระดับเป็นเทพเจ้านี่นะคะก็ไม่ต้องกังวลละค่ะหยางหยางได้อยู่แล้วนะคะหล่อก็คือหล่อเทพอยู่แล้วแล้วแถมได้นะคะแบบว่าคุณเหลินเจียหลุนนะคะมาแสดงนำด้วยอีกคนหนึ่งนะคะเป็นพระเอก2คนในเรื่องนี้นะคะรับรองว่าระเบิดสุดๆไปเลยค่ะดังสุดๆนะคะ <laughs> พวกเรารอดูเลยใช่ไหมคะและด้วยความที่นะคะในเซตเนี่ยในชุดของสามชาติสามภพเนี่ยไม่ว่าจะสร้างมาเป็นละครในปีไหนปีไหนนะคะก็ได้รับความนิยมนะคะเรียกได้ว่ายอดนิยมเลยค่ะเรตติ้งก็สุดๆเลยนะคะเหมือนกับโรคระบาดเลยเพื่อนๆก็คือต้องทุกคนต้องดูอ่ะถ้าไม่ดูก็เดี๋ยวพูดกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะคะสามชาติสามภพเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะที่เป็นเรื่องที่5นะคะของชุดสามชาติสามภพแล้วเนี่ย White Twilight Tears เนี่ยก็จึง ถือได้ว่าพอข่าวออกมาก็ได้รับการดึงดูดเลยนะคะคือทุกคนน่ะจับตามองเลยว่าโอ๊ยตายแล้วเรื่องนี้อยากดูมากๆเลยสรุปแล้วเอามาสร้างก่อนเลยใช่ไหมนะคะซึ่งเรื่องนี้นั้นนะคะก็จะเป็นผลงานที่แตกต่างจากผลงานเรื่องอื่นๆของผู้เขียนท่านเดียวกันนะคะเพราะว่านิยายในเรื่องอื่นๆ4เรื่องในชุดสามชาติสามภพที่เคยเขียนมาแล้วเนี่ยจะเป็นเนื้อหาของความรักที่ต้องผ่านด่านเคราะห์นะคะที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าซาโดมาโซคิสนี่แหละค่ะเป็นพันๆปีเลยระหว่างพระเอกกับนางเอกนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้นะคะในเรื่องที่5เนี่ยที่หยางหยางจะเล่นกับเหรินเจียหลุนนั้นนะคะเป็นการที่ตั้งตัวพระเอกเนี่ยเป็นผู้ชาย2คนค่ะดังนั้นนะคะเมื่อนำมาสร้างเป็นเวอร์ชันละครเนี่ยก็เลยต้องเลือกผู้ชายที่หน้าตาดีๆแล้วก็ฝีมือการแสดงดีๆแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะ ติดนะคะจะนิยมกับการที่ต้องมีพระเอกนางเอกใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องนี้มันจะไม่มีนางเอกไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นผู้ชายหน้าตาดี2คนแล้วก็ฝีมือดี2คนแล้วก็มีแฟนคลับนะคะของทั้งซีรีส์แล้วก็แฟนคลับของตัวนักแสดงเองเหนียวแน่นอย่างเช่นคุณหยางหยางแล้วก็คุณเหลินเจียหลุนนี่แหละค่ะส่วนสำหรับคุณเหรินเจียหลุนนั้นนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากซีรีส์ก็แทบจะทุกเรื่องเลยนะคะหลังๆนี้ที่คุณเหลินเจียหลุนแสดงก็คือเรตติ้งก็ดีงามทุกๆเรื่องเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ทรงพลังนะคะแล้วก็เกิดในปี 1985 นะคะ นับตั้งแต่เดบิวต์มาตอนนั้นก็แสดงมาเรื่อยๆนะคะ Under the Brocade ใช่ไหมคะ ที่พวกเราจำกันได้เนาะแล้วก็ต่อด้วย Glory of the Tang Dynasty เลยก็โอ้โห ประกบกับนางเอกที่มีชื่อเสียง แล้วก็อนาคตดีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆค่ะ พัฒนานะคะ ฝีมือการแสดงมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่แสดงอะไรก็ดูอินกับบทของดาราที่ อินกับบทของตัวละครนะคะ ที่คุณเหรินเจียหลุนเข้ามารับแสดงในบทนั้นๆ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่มีทั้งหน้าตารูปร่างที่คลาสสิกแล้วก็บทบาทนะคะ ก็คลาสสิกอีกเช่นกันค่ะ ก็คือเขามี character นะสำหรับคุณเหรินเจียหลุนนะคะ ตอนนี้นะคะทีมงานนะคะฝ่ายผลิตของเรื่องนี้ก็เริ่มเตรียมการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูการประกาศอย่างเป็นทางการว่าดาราท่านอื่นๆที่มาร่วมสมทบด้วยจะมีผู้ใดบ้างนะคะ เอาเป็นว่าค่ะตอนนี้เขาเปิดเผยมาว่าเป็นคุณหยางหยางแล้วก็คุณเหรินเจียหลุนซึ่งจะมาเป็นพระเอก2คนนะคะในเรื่องนี้ค่ะสามชาติสามภพนะคะWhite Twilight Tears นะคะหรือว่าหวานแปลเองนะภาษาไทยอะน้ำตาแห่งสนธยานะคะ <laughs> สำหรับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะก็ มีน้องๆนะคะ inbox ที่หวานถามไปเขาก็บอกว่ามันน่าจะชื่ออันนี้ไหมพี่หวานแบบสามชาติสามภพนะคะอะไรเนี่ยความเพียรที่ไม่เต็มใจนะคะหยดน้ำตาแห่งสนธยาแล้วก็ความเพียรที่ไม่เต็มใจเอ๊ะมันมาจากตรงไหนเหรอ <laughs> ไม่เพราะเราแปลเฉพาะแค่ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะเราก็ไม่รู้ภาษาจีนว่า ลึกซึ้งขนาดที่ว่าเราจะหาคำสวยๆมาลงเป็นภาษาไทยได้นะคะสำหรับตัวเอกของนวนิยายของเรื่องนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของไปเจิ้นนะคะแล้วก็เยยาแล้วก็มีหลานอินมีเย่าฮั่นนะคะมีซางเย่าฮั่นซางแล้วก็มี จางเฟยวี่นะคะแล้วก็มีเจ้าหยางเนาะนอกจากนี้แล้วเฟิงจิวก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยสวนหยวนนะคะจุนซุนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเซียนเป็นนิยายเทพเซียนนะคะแล้วก็บทนำสู่นวนิยายนั้นก็คือไปเจนเนี่ยเป็นเทพเจ้าบนเนินเขาสีเขียวบนเทือกเขาแห่งหนึ่งนะคะมีตำแหน่งสูงสุดเลยแล้วทีนี้เขาก็ได้แบบว่าต้องประสบชะตากรรมในครอบครัวมาก่อนนะคะก็คือแต่ก่อนนี้เขาฆ่าแม่แล้วก็ภรรยาของเขานะคะคือ โชคชะตาของไปเจิ้นเทพเจ้าองค์นี้คือเป็นแบบว่าดวงดาวที่โดดเดี่ยวแล้วในที่สุดแม้แต่พี่ชายของเขาเองนะคะก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตของเขาค่ะอันนี้คือคำโปรยสู่นวนิยายนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นถึงความด่านเคราะห์ไหมคะเห็นถึงความด่านเคราะห์ไหมเอาอีกทีหนึ่งอะบทนำสู่นวนิยายเรื่องนี้นะคะไปเจิ้นเทพเจ้าบนเนินเขาสีเขียว บนเทือกเขาแห่งหนึ่งก็มีตำแหน่งสูงสุด และเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาโดยที่ในครอบครัวของเขานั้น เขาได้เป็นผู้ที่ฆ่าแม่และภรรยาของเขาเอง ดวงชะตาของเขาถูกกำหนดมาให้โดดเดี่ยว และในที่สุดแม้แต่พี่ชายของเขาเองก็ไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตของเขานะคะ เอาล่ะค่ะ แต่จริงก็น่าสนใจดีเนาะ ก็เรื่องนี้มันมีนิยายออนไลน์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าหวานมีเวลาเดี๋ยวจะทำสรุปไฮไลท์ให้ก็แล้วกัน <laughs> แนวเทพเซียนนะคะ ก็ต้องแข็งแกร่งหน่อยนะ หัวใจต้องแข็งแกร่งหน่อยเพราะว่ามันต้องผ่านด่านเคาะกันนะคะ เพื่อนๆ ก็คงจะเคยชินกันแล้วล่ะเนาะ แนวเทพเซียนของจีนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวๆนะคะ ความเคลื่อนไหวอัปเดตใดๆของเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณหยางหยาง แล้วก็คุณเหรินเจียหลุนนะคะ ก็จะหวานจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆอัปเดตนะคะ เราจะได้ตามทันข่าวๆทุกอย่างที่แบบว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นแนวซีรีส์ในประเทศจีนว่ามีอะไรนะคะ คืบหน้าไปบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ